มื้อนี้แม่จันก็พาออกมาชมธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮา ก็สิเป็นส่ำนี้ล่ะพี่น้องประมาณนี้เนาะนี่ก็เป็นทางลงไปทงไปนา ย่างลงไปก็สิเป็นทงนา บรรยากาศทงไฮ่ทงนาหรือว่าธรรมชาติรอบๆสวนรอบๆข้างสวนปาล์มของเพิ่นก็สิร่มรื่นเย็นสบายเนาะค่ะเป็นตาอยู่ตาอยู่ ชนบทบ้านแม่จันก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ เป็นตาอยู่ร่มรื่นเย็นสบายเนาะ ข้างๆก็สิเป็นสวนปาล์ม พาชมธรรมชาติลมเย็นเย็นเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ลมแห้ง เพราะว่าลมพัดเอาความหนาวเข้ามาส่ง ลมหนาวพัดมาอีกแล้วเพิ่นว่า น้องแก้วทำไมไม่เห็นใจพี่ รับรักพี่หน่อยคนดี เห็นนั่นลมพัดมากก็เลยได้เป็นเพลงเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย เอาธรรมชาติมาฝากค่ะธรรมชาติแบบบ้านๆเรา ธรรมชาติแบบไม่ได้สวยได้งามแต่ มันก็เป็นร่มรื่นเนาะค่ะร่มรื่นเย็นสบายลมเย็นๆพัดมา ประทบ ร่างกายของเรามันก็มีความสดชื่นแล้วก็ สุขใจเนาะค่ะสุขกายสุขใจของเรานี่แหละ เรารับเอาธรรมชาติแบบบ้านๆเราชนบทย่างออกมาสูดโอโซน ลมเย็นๆพัดสวนปาล์ม อยู่กับธรรมชาตินี่แหละค่ะไม่มีพิษมีภัยอะไรหรอก บรรยากาศก็ดี ร่มรื่นเย็นสบาย ข้างบนก็สิมีกระรอกน้อยแล่นไปแล่นมาอยู่ทั้งต้นไม้เนาะค่ะ กระรอกสีขาวๆแต่เราอาจจะมองไม่ทันเนาะเพิ่นก็กระโดดไปกระโดดมาอยู่ทั้งต้นไม้เพิ่น เพิ่นแล่นหาอยู่หากินเพิ่น หากินแบบธรรมชาติของเขาเนาะ ต่างจังหวัดไปสวนหากินผลไม้ตามสวนเพิ่นก็สิกระโดดไปเต้นไปนี่ล่ะ กระโดดไปกระโดดมา ทั้งต้นไม้นี่เพิ่นไปได้เบิดเด้พี่น้อง กับสายไฟเพิ่นก็แล่นไปได้เนาะ กระรอกกระรอกน้อยแล่นไปนำสายไฟ ไปเข้าสวนไปหากินกล้วยไปหากินผลไม้เนาะสวนใดปลูกผลไม้เพิ่นก็กินไปนี่ล่ะค่ะคือธรรมชาติอยู่รวมกันเนาะค่ะ ธรรมชาติของบ้านบ้านเฮา ก็อยู่กันไปเนาะค่ะเนาะ พึ่งพาอาศัยกัน คนก็อยู่กับธรรมชาติก็มีความสุข นี่คือธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติที่สวยงามของเราเนี่ยแหละค่ะถนนหนทางอันนี้จะเป็นทางเข้าบ้าน เป็นทางไปบ้านยายจันทร์ ข้างๆก็จะร่มรื่นไปหมดเลยทั้งสองฟากฝั่งก็จะมีสวนปาล์มแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆต้นไม้ใหญ่ๆให้ความสดชื่นร่มรื่น บรรยากาศก็ดี อยู่แบบสบายใจจ้ามีความสุขในแบบฉบับของเรา มีความสุขในแบบฉบับของเรานี่แหละค่ะ อยู่ให้เย็นเป็นให้สุขมันก็อยู่ได้แล้วเนาะค่ะ ใช้ชีวิตแบบพอเพียง อยู่ตามบ้านเรา มีข้าวกิน นอนหลับก็เอาละเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆกันไปเด้อจ้า